ไม่มีใครบอกว่านี่คือบริสุทธิ์นี่คือสมมุติแล้วหลวงปู่ก็ไม่ได้บอกท่านพระครูพัฒนาว่าเดี๋ยวนี้ผมบริสุทธิ์ เห็นไหมล่ะมีแต่บอกว่าขอโอกาสแม่ครูอาจารย์เดี๋ยวนี้สติผมมากผิดปกติยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันมากผิดปกติมันไม่ได้เป็นที่บอกว่าเหมือนตั้งแต่ก่อนยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำแม้แต่ฝัน ก็ยังทราบคือหลับนี่ก่อนจะหลับมันจะค่อยหลับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ลงไปเล่าให้ท่านฟังแล้วมันก็หลับพอมันหลับแล้วสติมันก็จ้องอยู่แล้วนี่มันจะฝันแล้ว มันก็จะรู้ว่ามันจะฝันแล้วบางทีก็ฝันอย่างรุนแรงกระโดดออกไปเลยบางทีก็ฝันนิ่มๆค่อยลอยออกไปบางทีก็ค่อยเดินออกไปจากร่างกายมองดูร่างกายนอนอยู่เริ่มฝันแล้วเออ คอยอยู่นี่ได้ร่างเออกูจะฝันอยู่กูจะเดินเที่ยวสักพักเดี๋ยวกูจะกลับมามึงนอนคอยกูอยู่นี่นะทำนองนั้นแหละเล่าให้ท่านฟังนั่นแหละ ท่านก็เปี้ยงเลยนั่นแหละท่านบอกว่านั่นแหละท่านก็เลยเล่าเรื่องสมมุติให้ทราบ มันเป็นเรื่องละเอียด มีหน้าพ่อแม่ครูอาจารย์จึงไม่เทศระดับนี้อ้าวถ้าไม่เทศเอาไว้ทำไม รู้แล้วเอาไว้ทำไมเพื่อเป็นธรรมทานนี่ถ้าเกิดว่าหมู่คณะนักปฏิบัติธรรมไปจุดนั้นจุดนี้แล้วก็ไปเจอแบบนี้แหละจะว่าไงใช่ สันทิฏฐิโกในการดูเองเห็นเอง เมื่อไปถึงจุดนั้นปั๊บมันจะลืมสัญญาจำได้หมายรู้ มันจะลืมคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ลืมการเรียนมาทั้งหมดเพราะมันรวมอยู่ที่จุดเดียวจะเรียกว่าติดฌานติดญาณติดสมาธิเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าก็แล้วแต่ใครจะคิดนะมันจะอยู่จุดเดียวมันไม่ออกไปไหนแต่อากัปกิริยายังปกติแค่นั้นเอง เสียงภายนอกอยากได้ยินก็ได้ยินไม่อยากได้ยินก็ดับเสียงภายนอกในขณะที่จิตบริสุทธิ์ เนี่ยนอกจากมันจะถอนออกมาเป็นปกติเป็นบางครั้งบางคราแต่สติไม่ห่าง ดังที่หลวงปู่ผ่านมานะเป็นอย่างนี้นะเหมือนช่วงที่เขาด่านี่ช่วงที่จะเข้าไอ้ช่วงที่ไอ้หลวงพ่อรูปนั้นด่าเราเนี่ยนะที่ลงมาจากภูทอกมาด่าเรานั่นอยู่สามวันสามคืนนั่นมันจะไม่ลงสุด มันจะไม่บริสุทธิ์แบบลงสุดมันจะเป็นออกมานิดหนึ่งแต่สติจอบริสุทธิ์ไว้ คือบริสุทธิ์ยังไม่สว่างไสวเต็มที่มันเป็นบริสุทธิ์ที่เป็นปกติอยู่อย่างนั้นสติมันเลยจ่อพอสติมันจ่ออย่างนั้นโดนด่าวันแรกก็เป็นปกติ บริสุทธิ์ยังอยู่เหมือนเดิม โดนด่าวันที่สองบริสุทธิ์ยังอยู่เหมือนเดิมโดนด่าวันด่าวันที่สามคือด่าทั้งเช้าทั้งเย็นนะ โดนวันที่สามปั๊บ ช่วงเย็นปั๊บเริ่มไอ้ช่วงเช้าปั๊บเริ่ม สะบัดจิตที่บริสุทธิ์สะบัด คือประวัติไง ปุ๊บปั๊บสติมันก็จ้องอยู่ เกิด ขึ้นจุดนั้นด้วยสังขารแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มมีการปรุงการแต่งแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจจึงคิดที่จะหนีจากวัดป่าวิเศษชัยรามขึ้น ไปนครสวรรค์แล้วไปจำพรรษาอยู่ทุ่งใหญ่นเรศวรเหมือนที่เราเคยผ่านมา เราคิดอย่างนี้ ก็ปุ๊บปั๊บก็เตรียมกฎเตรียมอะไรแต่ว่ามันไม่ออกนะมันไม่ออกจากบริสุทธิ์แต่มันยังหลงในสังขารขันธ์ตัวปรุงตัวแต่งที่ละเอียดอ้าวพูดให้ฟังตรงๆนะนี่เดี๋ยวเผื่อเผื่อว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์ปฏิบัติไปแล้วไปเจออย่างนี้จะไม่สงสัยกัน เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้าไม่มีใครเทศไว้เลยหลวงปู่หลวงตารูปนี้จะเทศไว้เองไม่มีใครเทศหลวงปู่หลวงตารูปนี้จะเทศไว้เพื่อเป็นธรรมทานนี่ขอให้นักปฏิบัติผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นเข้าใจนะนี่จะเรียกว่าสังขารขันธ์ที่ละเอียด มันปรุงยับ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 ไม่มีความโกรธเข้าไปเหลือแต่ความน้อยเนื้อต่ำใจถ้ามีความโกรธอยู่แสดงว่ายังหยาบ แต่ตัวน้อยเนื้อต่ำใจตัวนี้ มันต้องทำลายความโกรธได้หมดแล้วเมื่อความโกรธทำลายได้หมดแล้วมันจะเหลือความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละมันไม่ตัวอื่นหรอกแต่นี่มันละเอียดไงเพื่อความโกรธมันละเอียดไม่ได้ มันจะอยู่ในหยาบกับกลางแต่ตัวละเอียดมีความน้อยเนื้อต่ำใจแค่นั้นเองมันก็จึงเตรียมตัวที่จะเข้าป่าทันทีนั่นแหละเรื่องของเรื่องมันจนผลสุดท้ายไม่ได้ไปที่นั่นแหละก็นี่แหละตาลองนี่แหละกับผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นผู้ใหญ่กาหรือใครนั่นแหละไปตามมากับชาวบ้านนี่แม่ตามไม่คมนี่แหละ นั่งรถไปไปอาราธนานิมนต์หลวงปู่คืนสมัยนั้นหลวงปู่ไปถึงไปออกไปแล้วนะออกจากวัดไปลงอุโบสถ แรม ถ้าจะพูดถึงปีนั้นจะไปแรมสิบสี่หรือแรมสิบห้านี่แหละ แรมสิบห้าก่อนที่จะถึงเพ็ญสิบห้าอาสาฬหบูชานะเหลือสิบห้าวันเข้าพรรษาหลวงปู่จะเดินแล้วจะเดินออกจากบ้าน ไอ้ดงกระพุงลัดเข้าไปทุ่งใหญ่นเรศวรเพราะหลวงปู่ไปไหนหลวงปู่เดินเอานี่สิบห้าวันถึงแน่นอนเดินทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเดินทั้งวันทั้งกลางคืนถึงแน่นอนทุ่งใหญ่นเรศวรเราคิดว่าเรานะเออพระพุทธฉลาดฉลาดตอนนั้นยังไม่สึกฉลาดก็ว่าโอ้ยอาจารย์อย่าเดินเลยยังไงก็จำพรรษาอยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ละ ถ้าอย่างนี้ผมไม่อยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ชอบอย่างนี้นิสัยผมนี่ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแวงกันอย่าลืมว่าเราเป็นพระเป็นสัมมณะนะเราไม่ใช่ไอ้กุ้ย เห็นไหมล่ะไปทะเลาะกันทำไมมันนี่ประโยชน์เพราะเราบวชมาเพื่อละกิเลสเปรตผีละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะนี่ไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมของกิเลสนี่ไม่ได้บวชมาเพื่อดูด่าว่ากล่าวกันนี่ ไม่ได้ดูด่าว่ากล่าวก็ขอให้ดูด่าว่ากล่าวตามธรรมตามวินัยว่าผิดพระวินัยข้อไหนอันนี้ผมไม่ได้ผิดพระวินัยข้อไหนเลยนี่ นั่นน่ะแต่มันผิดทิฏฐิมานะของครูบาอาจารย์ให้ผมไปซะ นั่นน่ะเขาเตรียมตัวปุ๊บปั๊บ เรียบร้อยปั๊บไปลงอุโบสถ เตรียมพร้อมจะเดินนะนั่นฮีตะลองกับกลุ่มของพวกเราไปพอดีขออาราธนานิมนต์กลับมาแล้วก็อาราธนานิมนต์พระสองรูปหลวงตาที่ด่าเรานี้ออกจากวัดป่าพิเศษชัยรามและไปส่งกลางทางแล้วแต่จะเดินไปไหนจากนั้นจิตที่บริสุทธิ์ที่มันสะบัดอยู่นั่นมันก็นิ่งแล้วสว่างสวายพูดให้ฟังนะฟังนะลูกนะให้มันเป็นตามระบอบของมันนะไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุนะนี่คือเหตุของมันไงช่วงนั้นมันยังมัวหมองอยู่ไง มันเหมือนกับมีเมฆหมอกมาปิดบังบ้างหรือเมฆหมอกสลัวบ้างมาปิดบังดวงเดือนบ้างทำนองนั้นแหละแต่นี้เวลาที่เมฆหมอกจางไปปั๊บจิตมันก็เลยสว่างสวัยเต็มที่ ส่งผลออกมาภายนอกอย่างเต็มที่เลย เมื่อ ไอ้พระสองรูปออกไปจากวัดนี้แล้วก่อนที่จะเข้าพรรษาประมาณสักเจ็ดวัน จำได้ขนาดนั้นนะจิตมันเริ่มสว่างสวัยเหมือนไม่มีเมฆหมอกมาบัง หมอกไม่มีสลัวอีก พระฉลาดตอนนั้นยังไม่สึก อาจารย์อาจารย์เป็นอะไร ทำไมอาจารย์จึงผ่องใส สว่างเหมือนกับหลอดนีออน และทำไมจึงเหมือนกับยิ้มอยู่ตลอด เราพูดวันนั้น ให้พระฉลาดหรือทิศฉลาดฟังเลยว่า มันบริสุทธิ์ ฉลาดเคยเห็นไหมมันบริสุทธิ์มันเหมือนกับบริสุทธิ์ไปหมด กระดูกเส้นผม คือพูดง่ายๆว่า อาการทุกสิ่งอย่างในร่างกายธาตุทั้งสี่เหมือนกับมันบริสุทธิ์ไปหมดนั่นแหละมันเป็นครั้งแรกที่บอกว่ามันเป็น อะไรล่ะมันเป็นหวงหวงร่างกายมันจะเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ใครมาเตะมาต้องไม่อยากให้ใครมาจับมาอะไรเลยนะแปลกนะมันจะสว่างไปหมดเลยตอนแรกมันก็เป็นแต่มันไม่เต็มที่ไงนี่พูดให้ฟังนะนี่เนี่ยกว่ากว่าที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนี่ก็แทบล้มประดาตายมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะอย่างนั้นที่จะบอกว่าเออผมปฏิบัติธรรมง่ายๆบวชมาแล้วปั๊บกำหนดลมหายใจเข้าออกหรือนั่งอยู่เฉยๆก็สามารถทรงมรรคทรงผลผมเป็นอุคติตันยูวิปติตันยู ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ อุคติตันยูวิปติตันยู มีในสมัยพุทธกาล ตราบใดที่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ใช่อุคติตันยูวิปติตันยูเกิดผู้ที่บรรลุธรรมต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะผู้ที่บรรลุธรรมเมื่อประพฤติปฏิบัติเจ็ดวัน เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีเห็นไหมล่ะในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ถ้าสมัยนี้เอาเจ็ดปีเป็นหลักซะ ถ้าสติดีเดินมรรคถูกเอาเจ็ดปีเป็นหลักซะเพราะพวกเรานี้ส่วนมากเป็นพวกเนยยะ เออก็สาธุพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วอาจจะเป็นการสร้างบารมีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แต่พระรูปนี้ไม่ค่อยเชื่อ เพราะด้วยเหตุที่ว่าการที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลมันต้องไปตามทางที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา สมัยปัจจุบันศีลสมาธิปัญญายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยมันจะไปถึงได้ยังไงอ่ะ เอาก็กินเหล้าเมาสุราตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอยู่เข้ามาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมก็สามารถบรรลุมรรคบรรลุผลเอ้าปฏิบัติสันติอมาก็เป็นอันนั้นต่อพระพุทธเจ้าก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เดี๋ยวนี้ ไม่เชื่อเลย ผู้ที่ฟังตรงนะใช่ตราบใดมีมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ใช่ตัวนี้พวกเธอปฏิบัติตามมรรคแปดไหมล่ะ หลวงปู่ปฏิบัติตามมรรคแปดตั้งแต่เป็นของฆราวาสศีลห้าบริสุทธิ์ศีลแปดบริสุทธิ์บริสุทธิ์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อบริสุทธิ์ตั้งแต่เป็นฆราวาสกี่ปีล่ะตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนู้นนี่ก็ถือว่าปฏิบัติตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา นี่พวกเรานี่ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กกินเหล้าเมาสุรามาเป็นคนเลวๆมาพอบวชปั๊บเป็นพระอรหันต์แล้ว ใครจะเชื่อได้ เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วทำวินัยเท่านั้นเป็นตัวตัดสินก็ดีความ ถ้าพระรูปไหนศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ หลวงปู่หลวงตารูปนี้จึงจะแน่ใจ ว่าเป็นของแท้เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถูกต้องตามธรรมตามวินัย เวลาท่านเทศท่านก็เทศไม่ออกจากธรรมไม่ออกจากวินัย เพราะการทำสังคายนาแต่ละครั้งมีแต่พระอรหันต์ล้วน หลวงปู่ลงจุดนี้ แล้วแต่นะแล้วแต่หมู่คณะครูบาอาจารย์ก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมแล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายใครจะเป็นพระอรหันต์อรวินอรหอยเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่นี่คือศีลสมาธิปัญญาศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิพระเจ้าบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามใครจะประพฤติปฏิบัติตามถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาถ้าเราไม่ปกป้องดูแลใครจะปกป้องดูแลหลวงปู่ก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์นี่เป็นทางเดินเพื่อลูกเพื่อหลานต่อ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 กันไปในอนาคตภายภาคหน้า ไม่ใช่ว่าจะเหยียบย่ำทำลายบวชมาแล้ว สบาย กูมีลาภสักการะมากความสรรเสริญเยินยอกูจะทำอะไรก็ทำได้เห็นไหมล่ะลาภสักการะไหลมาเทมากูนี่ของแท้ก็แล้วแต่ใครจะคิด เราไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องของนั้น พระในสมัยพุทธกาลท่านไม่มีกิริยาท่าทางที่เร็วๆซามๆเหมือนพวกเราในสมัยปัจจุบันเห็นไหมล่ะถ้ารักษาหลักธรรมหลักวินัยด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่งมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มอบกายถวายชีวิตกับพระวินัย ก็ศึกษากับทุกคนนี่ จนศาสนาอื่นศาสดาอื่นนี่ ชนิดที่บอกว่า ช่วงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ชนิดที่บอกว่าไม่มีทางไม่มีทาง นั่นแหละเพราะว่าคณะสงฆ์สาวกคณะ พระที่เป็นเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของสมณะโคดมพุทธเจ้าจะเคารพพระวินัยด้วยชีวิต ศึกษากันทุกคนนี่ ไม่มีทางที่จะมาแสดงยมกปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์อวดกันไม่มีทางไม่มีทางเห็นไหมล่ะผลสุดท้ายนี่พระพุทธเจ้าเป็นผู้จัดการเอง เห็นไหมผลสุดท้ายพระพุทธเจ้าเป็นผู้แสดงฤทธิ์เอง ไม่ให้คณะสงฆ์สาวกแสดงฤทธิ์เพื่อสยบพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย พระองค์กระทำเองถ้าพระองค์อนุญาตคณะสงฆ์ก็แสดงว่า พระองค์อนุญาต หลักธรรมหลักวินัยเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆก็ตามเหมือนกับพระองค์เป็นผู้ลบล้าง สอนพวกเราทั้งนั้นให้พวกเรานี่เคารพหลักธรรมหลักวินัยแม้แต่พระองค์ก็ยังเคารพหลักธรรมหลักวินัยขณะพระองค์เป็นผู้บัญญัติเป็นผู้สอนพวกเราพระองค์ก็ยังเคารพแต่พวกเราเป็นอะไรเป็นศาสดาเองหรือไงไม่งั้นก็พากันเผาพระไตรปิฎกทิ้งหมดที่นั่นพระสุตตันตปิฎกก็เผาทิ้งที่นั่นพระวินัยปิฎกก็เผาทิ้งที่นั่นพระอภิธรรมปิฎกก็เผาทิ้งที่ตั้งเป็นลัทธิเป็นศาสดาเองที่ว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐขอกราบขอขมาพระคุณอาจารย์ด้วยนะนี่นะพูดถึงจิตบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นด้วยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ได้กระทำมาตั้งใจเป็นฆราวาสจึงเป็นที่แน่ใจแน่ใจแน่ใจใจใจในการสอนลูกศิษย์ลูกหาทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาให้อยู่ตามหลักคำสอนที่ถูกต้องดีงาม นรก ก็ไปเที่ยวมาแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสก็มีแต่พระกับอุบาสกอุบาสิกาเต็มอยู่ในนั้น นะวันนั้นก็คุยกันเรื่องนี้แหละอ้าว ก็พระในประเทศไทยนี่ มีไม่มากเท่าไหร่ นรกขุมนั้นไหนบอกว่าหลวงปู่หลวงตาบอกว่ามองไปสุดขอบจักรวาลสุดขอบโลกนี่เป็นนรกขุมเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงลูกต้องเข้าใจด้วยกี่พุทธันดรล่ะ นั่น ยังไม่ได้ออกจากนรกกี่พุทธันดรแล้ว และพระไม่ใช่ว่าอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวนี่ประเทศพม่าประเทศลาวประเทศเขมรประเทศอะไรหรือในโลกนี้ที่มีพุทธศาสนาพวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นพวกจีนพวกอะไรเนี่ยนี่แหละที่ว่ากลุ่มนี้ไปตกนรกหมดไปเลยทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้ร่วมด้วยช่วยกันทำลายศาสนาก็เห็นมานี่ก็มัดมัดมาวัดวาอารามนี่ขนาดมีหลวงปู่หลวงตาสอนอยู่บางคนยังบ้าอยู่พวกเราเห็นไหมล่ะเดี๋ยวก็หยิบฉวยนั้นเข้าไปในบ้านเดี๋ยวก็หยิบฉวยนี้เข้าไปในบ้านเห็นไหมล่ะนี่วันนี้เมื่อคืนนี้คุยกันกับลูกนี่ สมัยที่ครูบาอาจารย์อยู่ ท่านซื้อของไว้มีเลื่อยบ้าง เออมีบันไดบ้างมีพวกสิ่วพวกอะไรบ้างที่เป็นของสงฆ์ เวลาครูบาอาจารย์รูปนี้หนีออกจากวัดไป โยมอุปถาก เอาสิ่งของสิ่งนี้เข้าไปในบ้านเป็นสมบัติของตัวเองทั้งหมดเลย เห็นไหมล่ะจะกำหนักขนาดไหน ถ้าบอกว่านรกธรรมดาเนี่ยก็คงจะ ไม่ต้องไปตกหรอกไปตกนรกที่หนัก มันต้องเป็นมหานรกทั้งแปดขุมนั่นแหละ ขุมไหนบ้างที่ว่ามันหนักๆเพราะนี่เป็นของสงฆ์นะ เห็นไหมล่ะที่ญาติของพระเจ้าพระเจ้าพิมพิสาร ตั้งแต่กี่พุทธันดรล่ะลองพิจารณาดูที่พวกนี้จะเท่าไหร่เอ้ามาวัด แต่ไม่ทราบว่ามาทำไม มาสร้างบุญสร้างกุศลแต่ไม่ทราบว่าเป็นบุญเป็นกุศลมาทำบาปอกุศลแต่ไม่ทราบว่าเป็นบาปอกุศลนี่ชาวพุทธเราส่วนมากเป็นอย่างนี้นรกที่ขุมที่หลวงปู่ไปจริงโน่นสุดขอบจักรวาลจึงพากันจมอยู่ในโลกขุมนั้นจะให้หลวงปู่ทำโชคเหมือนหมู่มคณะโฮ้ยหลวงปู่พูดเสมอว่าให้หลวงปู่ตายซะเพราะหลวงปู่เห็นนี่ไอ้พวกเธอมันหูหนวกตาบอดอยู่นี่ ภาวนาไม่เห็น เห็นแต่ในตำราก็เลยไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ประมาทหลักธรรมสอนพระพุทธเจ้า พากันทำลายหลักธรรมหลักวินัย เลยพากันเป็นพระอรหันต์เหหนีจากคุณงามความดีที่พระเจ้าทรงบัญญัติเลยเต็มโลกเต็มสงสารพระทุกวันนี้เป็นการทำลายศาสนาหลักธรรมหลักวินัยถูกพวกเราเผาทิ้งถอนรากถอนโคนหมดเลยเอาไปเอามาก็จะเหลือแต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองวัดวาอาราม แล้วนรกล่ะ ที่หลวงปู่เห็นล่ะ มีหน้าจึงไปจมอยู่ที่นั่นทั้งหมดเสียดายนะทำบุญในพระพุทธศาสนากลับได้บาปเอานี่เพียงพูดให้ฟังนะไม่ได้พูดให้เชื่อแต่พูดความจริงให้ฟังผู้ที่เชื่อก็แสดงว่าผู้นั้นมีบุญผู้ที่ไม่เชื่อก็แสดงว่าผู้นั้นมีบาปนั่นฟังให้มันสมเหตุสมผลนะลูกนะอย่าพึงเชื่อและอย่าพึงค้านให้พิจารณาไตร่ตรองให้อย่างดีสมควรเชื่อก็เชื่อไม่สมควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อแต่ที่เทศให้ฟังเป็นความสัตย์ความจริงทั้งนั้นไม่มีคำว่าบิดเบียนออกจากหลักธรรมะคำสอนของพระเจ้าฟังก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปประพฤติปฏิบัติบุญกุศลก็จะรวมลงสู่ที่ใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาสร้างมหาบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลต่อไปขอโมทนาด้วยสาธุ